คุณเคยสังเกตไหมครับ ว่าคนส่วนใหญ่ล้มเหลว ไม่ใช่เพราะเขาไม่ฉลาด ไม่ใช่เพราะเขาไม่ขยัน แต่เพราะเขาขาดความอดทน ความอดทนคือพลังเงียบของคนที่มั่งคั่ง เป็นสิ่งที่ไม่เห็นเปลี่ยนชีวิตคุณได้ตลอดกาล ความอดทนคือการลงทุนที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ลองคิดดูนะครับ คนที่ประสบความสำเร็จทุกคนไม่ได้เกิดมาโชคดี เขาต้องผ่านความเหนื่อย เขาต้องฝืนตัวเอง เขาต้องอดทนต่อความล้มเหลวซ้ำๆ ความอดทนคือการลงทุนที่ให้ผลตอบแทนสูงที่สุด ไม่ต้องมีเงินเยอะ ไม่ต้องมีพลสวรรค์สุดโต่ง แค่มีความอดทน คุณก็มีพลังเปลี่ยนชีวิตได้ ทุกความสำเร็จใหญ่เกิดจากความอดทนเล็กๆ ซ้ำๆ ลองนึกถึงต้นไม้ใหญ่ที่สูงตระหง่าน คุณรู้ไหมว่ามันโตจากอะไร จากการงอกเพียงเมล็ดเดียว จากการเติบโตทีละนิด ทุกวันไม่เคยหยุด เช่นเดียวกับชีวิตของคุณ ทุกการอดทนเล็กๆ ทุกวันที่คุณไม่เลิก ทุกวันที่คุณสู้ต่อ มันสะสมจนกลายเป็นภูเขาแห่งความสำเร็จ คนไม่อดทนเท่ากับคนที่หยุดก่อนจะถึงฝั่ง คนส่วนใหญ่ไม่เคยรวย เพราะพอเจอความลำบาก เจออุปสรรค เจอคำดูถูก ก็หยุดกลางทาง แต่คนที่มั่งคั่ง เขาไม่ได้เก่งที่สุด แต่เขาอดทนที่สุด อดทนในวันที่ไม่มีใครเห็น อดทนในวันที่เหนื่อยล้า อดทนในวันที่อยากยอมแพ้ ความอดทนคือเชื้อเพลิงลับที่ผลักดันให้ชีวิตก้าวหน้าอย่างต่อเนื่อง ฝึกความอดทนอย่างไรให้ได้ผล แบ่งเป้าหมายใหญ่ให้เป็นก้าวเล็กๆ การเห็นผลเร็วๆจะช่วยให้คุณไม่ท้อ แต่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่เกิดจากก้าวเล็กๆ ที่สะสมต่อเนื่อง จดจำเหตุผลว่าทำไมต้องอดทน ทุกครั้งที่อยากยอมแพ้ ให้ถามตัวเองว่าทำไปเพื่ออะไร ถ้าเหตุผลใหญ่พอ คุณจะลุกขึ้นได้อีกครั้ง ให้เวลากับตัวเอง ความอดทนไม่ได้หมายความว่าไม่เหนื่อย แต่หมายถึงคุณพร้อมสู้ต่อ แม้เหนื่อย ให้เวลาตัวเองพักบ้าง แล้วลุกขึ้นต่อ จดบันทึกความก้าวหน้า แม้เพียงเล็กน้อย การเห็นตัวเองเติบโต ช่วยให้คุณอดทนได้ยาวนานขึ้น ความอดทนเท่ากับอิสรภาพทางการเงินและชีวิต คนรวยไม่ได้รวยเพราะโชค ไม่ได้รวยเพราะความฉลาด ไม่ได้รวยเพราะโอกาส แต่รวยเพราะความอดทน ลงทุนต่อเนื่อง แม้ผลตอบแทนช้า พัฒนาตัวเองต่อเนื่อง แม้ยังไม่เห็นผล อดทนกับอุปสรรค แม้คนอื่นบอกว่ามันเป็นไปไม่ได้ ความอดทนคือสะพานที่พาคุณไปยังความมั่งคั่ง และความมั่งคั่งคือรางวัลของคนที่ไม่เลิก เรื่องเล่าจากคนจริง ผมอยากให้คุณนึกถึงผู้ประกอบการที่เรารู้จักกันดี เช่น สตีฟ จ็อบส์ ถูกไล่ออกจากบริษัทที่เขาสร้างเอง เจฟ เบซอส เริ่ม Amazon ในโรงรถ แจ็ค หมาเคยถูกปฏิเสธงานมากกว่า 30 ครั้ง ทุกคนผ่านความล้มเหลว ผ่านความเหนื่อย ผ่านคำดูถูก แต่พวกเขาอดทนต่อกระบวนการ และวันนี้เราก็ได้เห็นผลลัพธ์มหาศาล จำไว้ครับ ความอดทนไม่ได้วัดด้วยเวลา แต่วัดด้วยจำนวนครั้งที่คุณลุกขึ้นหลังจากล้ม วันไหนเหนื่อย ก็ลุกอีกครั้ง วันไหนท้อ ก็ฝืนอีกนิด วันไหนเจออุปสรรค ก็อดทนอีกนิด และเมื่อคุณทำแบบนี้ต่อเนื่อง สิ่งที่คุณสร้างขึ้นจะกลายเป็นชีวิตมั่งคั่ง มั่นคง และยั่งยืนตลอดไป อย่าไปมองหาความง่าย จงมองหาความอดทน เพราะความอดทนวันนี้คือความมั่งคั่งของวันพรุ่งนี้ และความมั่งคั่งที่แท้จริง เกิดจากคนที่ไม่ยอมแพ้ แม้โลกจะไม่เห็นค่าของเขา พลังของการลงมือทำวันละ 1%คุณรู้ไหมครับ ระหว่างคนที่คิดจะเปลี่ยนชีวิต กับคนที่ชีวิตเปลี่ยนจริง ๆ ต่างกันเพียงอย่างเดียว การลงมือทำ เพราะความคิดไม่ได้เปลี่ยนชีวิต แต่การลงมือทำต่างหากที่เปลี่ยนทุกอย่างได้ ไม่สำคัญเลยว่าคุณรู้มากแค่ไหน อ่านหนังสือมากเท่าไหร่ หรือฟังพอดแคสต์แรงบันดาลใจมากขนาดไหน ถ้าคุณไม่ลงมือทำ ทุกอย่างก็แค่ความฝันที่ยังไม่เริ่มต้น การลงมือทำวันละ 1%คือกุญแจของการเติบโตอย่างแท้จริง ชีวิตไม่ต้องการการเปลี่ยนครั้งใหญ่ แต่มันต้องการการเคลื่อนไหวเล็กๆ แต่ไม่หยุด เพราะผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุด มาจากการสะสมของสิ่งเล็กๆ ที่คุณทำซ้ำทุกวัน ลองคิดดูนะครับ ถ้าคุณพัฒนาแค่วันละ 1%ภายใน 1 ปี คุณจะเก่งขึ้นกว่าเดิม 37 เท่า แต่ถ้าคุณปล่อยตัวให้ถอยวันละ 1%ปีเดียวกัน คุณจะเหลือเพียงเศษเสี้ยวของศักยภาพเดิม นั่นคือพลังของการลงมือทำวันละนิดที่หลายคนมองข้าม ทำไมคนส่วนใหญ่ไม่ลงมือทำ ไม่ใช่เพราะเขาไม่รู้ว่าอะไรดี แต่เพราะเขากลัว กลัวล้มเหลว กลัวผิดพลาด กลัวเสียหน้า แต่ความจริงคือ ไม่มีใครสำเร็จโดยไม่เคยพลาด ไม่มีใครโตขึ้นโดยไม่เคยล้ม คนที่ล้มบ่อยที่สุด โอว่า มักจะเป็นคนที่ไปได้ไกลที่สุด เพราะทุกการลงมือทำคือบทเรียนและทุกบทเรียนคือความแข็งแกร่งใหม่ที่เพิ่มเข้ามา อย่ากลัวที่จะเริ่มเล็ก อย่ากลัวที่จะยังไม่สมบูรณ์ เพราะทุกความสมบูรณ์แบบในโลกนี้ ล้วนเกิดจากความไม่สมบูรณ์แบบที่เริ่มต้นก่อน หลักคิดแบบ 1%เลยต้องเร็ว แค่ไม่หยุด สิ่งที่น่าสนใจคือ ทุกคนอยากเห็นผลเร็ว อยากสำเร็จไว แต่โลกไม่เคยให้ผลตอบแทนแบบนั้น โลกให้รางวัลกับคนที่ทำต่อเนื่อง 1%ของวันนี้อาจดูเล็กเกินไป แต่ถ้าคุณไม่หยุด 1%ของวันนี้จะกลายเป็น 30%ในเดือนหน้า และ 1 ปีต่อมา มันจะกลายเป็นชีวิตใหม่ที่คุณไม่เคยจินตนาการมาก่อน อย่าดูถูกพลังของก้าวเล็กๆ เพราะคนที่เดินช้าแต่ไม่หยุด สุดท้ายจะทิ้งคนที่วิ่งเร็ว แต่ยอมแพ้ไปข้างหลังเสมอ วิธีเริ่มลงมือทำวันละ 1%อย่างมีระบบ 1. เลือกสิ่งที่สำคัญที่สุดก่อน ถามตัวเองว่า สิ่งเดียวที่ฉันลงมือทำได้วันนี้ ที่จะพาชีวิตฉันไปข้างหน้าคืออะไร อย่าทำทุกอย่างพร้อมกัน เริ่มจากหนึ่งอย่างให้ชนะก่อน 2. กำหนดเวลาแน่นอนในแต่ละวัน ความสม่ำเสมอไม่ได้เกิดจากแรงบันดาลใจ แต่มันเกิดจากระบบชีวิตที่บังคับให้เราทำ เช่น เขียนเป้าหมาย 10 นาทีตอนเช้า หรือออกกำลังกาย 15 นาทีหลังอาหารเย็น 3. บันทึกทุกครั้งที่ทำสำเร็จ สมองเราชอบเห็นความคืบหน้า การจดว่าวันนี้ฉันทำได้อีก 1%จะเพิ่มความมั่นใจและสร้างแรงกระตุ้น 4. อย่าตัดสินผลลัพธ์ใน 7 วันแรก การเปลี่ยนชีวิตไม่ใช่เรื่องของวัน แต่มันคือเรื่องของการซ้ำอย่างมีความหมาย เช่น ตัวอย่างของคนที่ใช้หลัก 1%แล้วพลิกชีวิต มีคนมากมายที่เริ่มต้นเล็กๆ แต่กลายเป็นแรงบันดาลใจทั้งโลก J.K. Rowling เขียน Harry Potter ทุกวันหลังเลิกงาน ทั้งที่เลี้ยงลูกคนเดียว ไม่มีเงิน แต่เธอไม่หยุด แค่วันละไม่กี่หน้า จนวันหนึ่ง โลกทั้งใบรู้จักชื่อเธอ โคบีไบรอันซ้อมก่อนใคร ตื่นตี 4ทุกวัน ตลอดหลายปี เขาไม่ได้ฝึกหนักกว่าใครในเรียนเดียว แต่เขาทำทุกวัน และนั่นคือเหตุผลที่เขากลายเป็นตำนาน คนธรรมดานับล้านที่ตัดสินใจเปลี่ยนแค่วันละ 1%เลิกบุหรี่ทีละมวน ออกกำลังวันละ 10 นาที อ่านหนังสือวันละหน้า ผ่านไป1 ปี พวกเขากลายเป็นคนใหม่ทั้งหมด การลงมือทำวันละ 1%เปลี่ยนพลังจิตใจของคุณ ทุกครั้งที่คุณทำสิ่งเล็กๆสำเร็จ สมองจะหลั่งโดปามีน ฮอร์โมนแห่งความภูมิใจ และมันจะกระตุ้นให้คุณอยากทำอีก คุณจะเริ่มมีนิสัยแห่งการชนะเล็กๆ และนั่นคือรากของความมั่นใจในตัวเอง อย่ารอให้ไฟแรงถึงจะลงมือทำ เพราะไฟจริงๆ มันเกิดหลังจากคุณเริ่ม ไม่ใช่ก่อนเริ่ม สูตร 1%แห่งความสำเร็จที่คุณนำไปใช้ได้ทันที ทำสิ่งเล็กๆ บวก ทำทุกวัน บวก ทำให้ดีขึ้นทีละนิด เท่ากับความสำเร็จระยะยาว ถ้าวันนี้คุณไม่รู้จะเริ่มยังไง เริ่มจากสิ่งที่ง่ายที่สุดก่อน ไม่ต้องวางแผนใหญ่ แค่เริ่มต้น วันนี้ 1%พรุ่งนี้ 1%เดือนหน้า 1%คุณจะกลายเป็นคนที่ไม่มีใครจำได้ว่า เมื่อก่อนเคยเป็นแบบไหน การลงมือทำวันละ 1%จะเปลี่ยนทุกมิติของชีวิต การเงินดีขึ้น เพราะคุณเริ่มจัดการเงินดีขึ้นวันละนิด สุขภาพดีขึ้น เพราะคุณเริ่มดูแลร่างกายดีขึ้นทุกวัน ความสัมพันธ์ดีขึ้น เพราะคุณเริ่มพูดดีขึ้นวันละประโยค ความคิดดีขึ้น เพราะคุณเริ่มเลือกเสพสิ่งดีๆ ทีละน้อย นี่คือสิ่งที่เรียกว่าการเปลี่ยนแบบยั่งยืน ไม่ใช่แรงบันดาลใจชั่วคราว แต่เป็นการสร้างนิสัยแห่งการเติบโตที่อยู่กับคุณตลอดไป อย่ารอให้พร้อม เพราะไม่มีวันใดที่พร้อมกว่าวันนี้ หลายคนบอกว่าเดี๋ยวพร้อมก่อนค่อยเริ่ม แต่คำว่าพร้อมมันไม่มีอยู่จริงในโลกของคนสำเร็จ คุณจะพร้อมหลังจากที่คุณเริ่มเดินแล้ว คุณจะรู้วิธีหลังจากที่คุณลงมือทำและคุณจะมั่นใจหลังจากที่คุณเอาชนะความกลัวแรกได้ ทุกสิ่งที่ยิ่งใหญ่บนโลกนี้ เริ่มจากก้าวแรกที่ไม่มีใครเห็น ลงมือทำวันนี้ แม้แค่ 1%เพราะ 1%ของวันนี้คือก้าวแรกของชีวิตใหม่ที่รอคุณอยู่ อย่ากลัวที่จะเริ่ม อย่ารอแรงบันดาลใจ เพราะแรงบันดาลใจที่แท้จริง เกิดจากการลงมือทำซ้ำ อย่ารอให้ทุกอย่างสมบูรณ์แบบก่อนเริ่ม เพราะคนที่รอความพร้อมจะไม่มีวันได้เริ่ม แต่คนที่เริ่มแม้เพียง 1%จะเป็นคนที่ได้เห็นความเปลี่ยนแปลงก่อนใคร จำไว้นะ พลังของการลงมือทำเล็กๆวันนี้ จะสร้างชีวิตที่ยิ่งใหญ่ในวันพรุ่งนี้เสมอ ระบบชีวิตที่ผลักคุณให้เติบโตทุกวัน คุณรู้ไหมครับ สิ่งที่ทำให้คนบางคนก้าวหน้าไม่หยุด ไม่ใช่เพราะเขาเก่งกว่าเรา ไม่ใช่เพราะเขามีต้นทุนมากกว่า แต่เพราะเขามีระบบชีวิตที่ผลักเขาให้เติบโตทุกวัน ในขณะที่บางคนต้องใช้แรงผลักจากแรงบันดาลใจ แต่คนที่สำเร็จจริง ๆ พวกเขาสร้างระบบที่ผลักตัวเอง แม้ในวันที่หมดไฟ และนี่แหละครับ คือความลับของคนที่เติบโตได้ตลอดเวลา ระบบชีวิตคือสิ่งที่แข็งแกร่งกว่าความตั้งใจ ความตั้งใจเป็นเหมือนไฟชั่วคราว จุดติดเร็ว แต่ก็ดับเร็ว แต่ระบบชีวิตคือเครื่องยนต์ที่ทำงานทุกวัน แม้ไม่มีใครคอยเติมไฟให้คุณ เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากเติบโตแบบยั่งยืน อย่าพึ่งพาแค่แรงบันดาลใจ แต่จงสร้างระบบที่ทำให้คุณเดินหน้าโดยอัตโนมัติ ความต่างระหว่างแรงบันดาลใจกับระบบ สิ่งที่ใช้แรงบันดาลใจ สิ่งที่ใช้ระบบชีวิตต้องรู้สึกดีถึงจะเริ่ม แม้ไม่รู้สึกดีทำตามอารมณ์ทำตามแผน เริ่มแรงแต่หมดไวค่อยๆ โตแต่ยั่งยืน ขึ้นขึ้นลงลง เติบโตต่อเนื่อง พึ่งแรงใจพึ่งวินัย คนส่วนใหญ่ล้มเหลว เพราะพวกเขารอแรงฮึด แต่คนที่ประสบความสำเร็จจะสร้างระบบ ที่ผลักเขาทุกวันจนวันหนึ่ง เขาไม่ต้องพยายามเลยด้วยซ้ำ ระบบชีวิตคือการออกแบบชีวิตให้เดินหน้าได้เอง ลองถามตัวเองว่าคุณมีระบบไหมในการพัฒนาตัวเอง หรือคุณแค่ใช้แรงบันดาลใจชั่วคราวจากคลิปที่ดูเมื่อคืน ระบบชีวิตไม่ได้หมายถึงอะไรซับซ้อน มันคือการตั้งรางให้ชีวิตคุณวิ่งในทิศทางที่ถูกต้อง เช่น ตื่นเวลาเดิมทุกวัน มีช่วงเวลาสำหรับเรียนรู้ วางแผนใช้เงินแบบมีระบบ เขียนบันทึกสั้นๆ ทุกคืน จัดตารางชีวิตให้สมองรู้ว่าถึงเวลาพัฒนาแล้ว เมื่อคุณออกแบบระบบแบบนี้ ชีวิตคุณจะเริ่มเติบโตอัตโนมัติ โดยไม่ต้องฝืน ตัวอย่างง่ายๆ ของระบบที่คนสำเร็จใช้ ระบบเช้า Morning System ทุกเช้าที่ตื่นมา เขาไม่แตะมือถือทันที แต่เขามีกิจวัตรทองที่เรียกพลังชีวิตกลับมา เช่น ดื่มน้ำหนึ่งแก้ว ออกกำลังกายเบาๆ 10 นาที เขียน gratitude journal สิ่งที่รู้สึกขอบคุณ อ่านหนังสือหรือฟังเนื้อหาเชิงบวก 10 นาที ระบบเล็กๆ แบบนี้คือสิ่งที่เปลี่ยนพลังจิตใจของเขาในแต่ละวัน ระบบคืน Night Reset System ก่อนนอน เขาไม่ปล่อยให้ตัวเองหลับไปเฉยๆ แต่มีเวลาทบทวนวันของตัวเอง เขียนสั้นๆว่า วันนี้ฉันเรียนรู้อะไร วันนี้ฉันขอบคุณอะไร พรุ่งนี้ฉันจะพัฒนาอะไรอีก 1%เพียงแค่นี้สมองของคุณจะถูกฝึกให้เติบโตทุกวัน และเริ่มต้นวันใหม่ด้วย mindset ที่ดีกว่าเดิม ระบบชีวิตไม่ได้ต้องใหญ่ แค่ต้องต่อเนื่อง หลายคนคิดว่าระบบต้องซับซ้อน แต่จริง ๆ แล้วระบบที่ดีคือ ระบบที่คุณทำได้ทุกวัน ไม่ต้องสมบูรณ์แบบ ไม่ต้องใช้เครื่องมือเยอะ แค่ง่ายพอให้ทำได้ และดีพอให้เปลี่ยนชีวิต เพราะระบบที่คุณทำได้วันละนิด ดีกว่าระบบที่ยิ่งใหญ่ แต่คุณไม่แตะมันเลย ตัวอย่างจริงของระบบชีวิตที่สร้างความยิ่งใหญ่ เอลอน มัสก์มีระบบ Time Blocking ที่แบ่งเวลาในแต่ละวันเป็นช่วง 5 นาที เพื่อโฟกัสเต็มที่ Warren Buffett มีระบบการอ่านวันละ 500 หน้า เพื่อเพิ่มความรู้ Tony Robbins มีระบบ Priming ทุกเช้าเพื่อเติมพลังและกำหนดอารมณ์ก่อนเริ่มวัน พวกเขาไม่ได้พึ่งแรงบันดาลใจ แต่พึ่งระบบที่ออกแบบชีวิตให้ผลักตัวเองทุกวัน วิธีสร้างระบบชีวิตของคุณเอง 4 ขั้นตอน ขั้นตอนที่ 1 กำหนดเป้าหมายที่ชัด อย่าพูดว่าอยากสำเร็จ ให้ระบุว่าสำเร็จเรื่องอะไร ตัวอย่างเช่น ฉันอยากสร้างรายได้เสริมเดือนละ 20,000 บาท ภายใน 6 เดือน ขั้นตอนที่ 2 แยกเป้าหมายเป็นพฤติกรรมประจำวัน อย่ามองเป้าหมายใหญ่ ให้มองพฤติกรรมที่พาไปถึงมัน เช่น ศึกษาธุรกิจออนไลน์วันละ1ชั่วโมง ลงมือทำคอนเทนต์วันละ1ชิ้น บันทึกผลลัพธ์ทุกสัปดาห์ ขั้นตอนที่ 3 จัดสภาพแวดล้อมให้เอื้อต่อระบบ เพราะสภาพแวดล้อมที่ดีคือผู้ช่วยสำคัญของวินัย ตัวอย่างเช่น วางหนังสือไว้บนโต๊ะ เพื่อเตือนให้อ่าน ปิดแจ้งเตือนโซเชียลระหว่างโฟกัสงาน จัดโต๊ะให้โล่งเพื่อให้เริ่มได้เร็วขึ้น ขั้นตอนที่ 4 ให้รางวัลตัวเองเมื่อทำได้ต่อเนื่อง สมองต้องการโดปามีน เพื่อจดจำพฤติกรรมใหม่ คุณไม่ต้องรอถึงเป้าหมายใหญ่ถึงจะฉลอง แค่ให้รางวัลเล็กๆ เช่น ดูหนัง กินขนมที่ชอบ หรือพักวันหนึ่งเมื่อทำครบ 7 วัน ระบบที่ดีต้องผลักคุณ แม้ในวันที่คุณหมดไฟ จะมีวันที่คุณเหนื่อย จะมีวันที่คุณไม่อยากทำอะไรเลย แต่ระบบชีวิตที่ดีจะไม่ถามคุณว่าอยากทำไหม มันจะบอกคุณว่าถึงเวลาทำแล้ว เพราะระบบคือเพื่อนที่ซื่อสัตย์ที่สุดของความสำเร็จ มันจะผลักคุณแม้ในวันที่คุณไม่อยากเดิน อย่าพยายามควบคุมผลลัพธ์ จงควบคุมระบบ คนส่วนใหญ่หมดแรงเพราะพยายามควบคุมผลลัพธ์ แต่คนที่เติบโตเข้าใจว่า เราควบคุมได้แค่ระบบไม่ใช่ผลลัพธ์ คุณทำระบบดีพอผลลัพธ์จะมาเอง คุณโฟกัสที่กระบวนการ ความสำเร็จจะตามมา อย่ากังวลว่าเมื่อไหร่จะถึง แค่แน่ใจว่าคุณยังอยู่บนรางที่ถูกต้อง สร้างระบบที่ผลักคุณทุกวัน ชีวิตไม่ได้เปลี่ยนจากการทำครั้งใหญ่ แต่มันเปลี่ยนจากระบบเล็กๆ ที่คุณทำทุกวันโดยไม่รู้ตัว ถ้าคุณสร้างระบบเช้า คุณจะเริ่มวันด้วยพลัง ถ้าคุณสร้างระบบเรียนรู้ คุณจะฉลาดขึ้นทุกวัน ถ้าคุณสร้างระบบขอบคุณ คุณจะมองโลกในแง่ดีขึ้นเรื่อยๆ และเมื่อระบบทั้งหมดทำงานร่วมกัน คุณจะกลายเป็นคนที่เติบโตโดยไม่ต้องฝืน อย่าปล่อยให้ชีวิตคุณต้องพึ่งแรงบันดาลใจทุกวัน เพราะแรงบันดาลใจมันหายไปได้ แต่ระบบชีวิตที่ดีจะผลักคุณ แม้ในวันที่คุณล้ม สร้างระบบหนึ่งเดียวที่จะผลักคุณขึ้นทุกวัน แล้วคุณจะพบว่าความสำเร็จไม่ต้องพยายามมากเท่าที่คุณคิด